สวัสดีค่ะ สวัสดีนะจ๊ะ วันนี้ก็มาเจอกับอีทอีกแล้วนะคะ ที่ตี๋รถสวยเนาะสาขารังสิตคลองสองธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีเลยนะคะ ตอนนี้นะคะอีทก็อยู่ที่สาขาแรกนะจ๊ะ ก็มาง่ายๆเลยนะ โอเคเนาะเสียงโอเคแล้วนะคะ มาง่ายๆเลยนะคะ ตั้งต้นจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ มุ่งหน้าสู่เส้นถนนรังสิตนครนายกนะจ๊ะ ได้ไหมพี่ มุ่งหน้าสู่เส้นรังสิตนครนายกนะคะ แล้วก็ ของเรานะจะลงสะพานคลองสองมานะคะ จะอยู่ซ้ายมือเลยนะคะ ติดถนนใหญ่แบบนี้เลย เดี๋ยวตากล้องคะรบกวนแพนด้านหน้าให้ดูหน่อยนะคะ ว่าของเราเนี่ยติดถนนใหญ่แบบนี้เลยนะจ๊ะ ขำอะไรกันน่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ๋อ นี่นะคะก็เป็นแบบนี้เลยนะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะประสงค์ออกรถนะคะ ของเราเนี่ยจองรถนะคะจัดไฟแนนซ์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ จองรถจัดไฟแนนซ์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยเนาะแล้วก็ตอนนี้นะคะตี๋รถสวยใจดีมากๆเลยนะคะโปรโมชั่นของเราเนี่ยเรียกได้ว่า ล้ำเลิศมากๆเลยนะคะ ลูกค้านะคะจะได้ผ่อนรถนะคะ ในราคา สามพัน บาทนะ จนถึงสิ้นปีเลยนะคะ ผ่อนงวดละ สามพัน บาทจนถึงสิ้นปีเลยนะจ๊ะ ก็ใครที่สนใจนะคะ ฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ได้เลยนะคะ ฝากเบอร์โทรศัพท์ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อีทด้วยนะจ๊ะ ฝากเบอร์โทรศัพท์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อีทด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวอีทจะพาไปดู ไปชมรถนะคะ ที่ตี๋รถสวยของเราเนี่ยเรียกได้ว่า <coughs> เป็นโชว์รูมเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่ามีรถมากกว่า สองร้อย คันเลยนะจ๊ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากชมรถ รุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะคะ คอมเมนต์เข้ามาเลยนะจ๊ะ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็ <coughs> จะมาประชาสัมพันธ์ก่อน ประชาสัมพันธ์โปรโมชั่นของเรานะคะ แล้วก็ตี๋รถสวยของเราเนี่ยมีการรับประกันนะคะ รับประกัน ว่ารถไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่น้ำท่วมไม่แท้แน่นอนนะจ๊ะ แล้วก็รับประกันเครื่องยนต์ช่วงล่างระบบแอร์เกียร์เฟืองท้ายเนาะ แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ <coughs> เป็นบริษัทที่เราได้ดีลกับ W Smart นะคะดีลกับ W Smart เนาะ ถ้าเกิดว่ารถของลูกค้านะคะยางแตกแบตหมดกุญแจหายนะคะ ของเราเนี่ยก็บริการถึงที่เลยนะจ๊ะ ของเราก็บริการถึงที่เลยนะคะ คุณลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลใจเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะของเราเนี่ยจองรถจัดไฟแนนซ์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ จองรถจัดไฟแนนซ์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากจะ ชมรถนะคะก็เข้ามาได้เลยนะคะ ที่สาขาของเราสาขานี้นะคะ เป็น สาขาใหญ่เลยนะคะ ที่อยู่รังสิตนครนายกนะจ๊ะอยู่คลองสองเลย ติดถนนใหญ่เลยนะคะ มุ่งหน้ามาจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะมุ่งหน้าสู่เส้นรังสิตนครนายกเนาะก็จะติดถนนใหญ่เลยลงสะพานคลองสองมานิดหนึ่งนะคะ นี่นะคะรถของเราก็มีมากกว่าสองร้อยคันเดี๋ยวยังไงอีพาไปชมรถเลยดีกว่าเนาะ มีทั้งรถเก๋งรถกระบะรถ เอส ยู วี นะคะรถเยอะมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลใจเนาะเพราะรถทุกคันของเราเนี่ยรับประกันแน่นอนนะคะเดี๋ยวป่าเดี๋ยวเราไปชมรถกันเลยนะคะ มาเริ่มกันที่รถอีโคคาร์นะจ๊ะไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปเป็นนิสสันอเมร่าคันนี้เลยนะคะ เป็นนิสสันอเมร่าคันนี้เลยนะคะรถสวยมากๆนะจ๊ะรถสวยสภาพดีต้องที่ตี๋รถสวยนะคะของเราเนี่ยมีสองสาขาก็คือสาขารังสิตคลองสองนะคะแล้วก็สาขานวนครนะคะโรงเกลือนวนครนั่นเองนะคะแล้วก็นิสสันอเมร่าคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ปี สองพันสิบสี่ นะคะราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะจ๊ะ ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะจ๊ะผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง อี เอส รถสวยมากๆรถปี สองพันสิบสี่ นะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่ประสงค์อยากจะมาใช้โปรโมชั่นนะคะเพียงคุณลูกค้านะคะเป็นพนักงานบริษัทพนักงานโรงงานพนักงานรัฐวิสาหกิจนะคะ มีเงินเดือนเป็นสองเท่าของค่างวดนะคะก็สามารถมาใช้โปรโมชั่นนี้ได้เลยนะคะไม่แน่นะคะคุณลูกค้าอาจจะได้โปรโมชั่นออกรถหนึ่งบาทเลยก็ได้นะจ๊ะ
วีโก้สี่ประตู
วีโก้สี่ประตูได้เลยนะคะเดี๋ยวพาชมรถอีโคคาร์คันเล็กๆก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไล่ไปที่รถวีโก้นั่นเองนะจ๊ะ <coughs> อ่ามาต่อที่คันนี้เลยนะคะ Toyota Yaris คันนี้นะคะ Toyota Yaris New หนึ่งจุดสอง จี นะคะตัวนี้เป็นตัว G ตัวท็อปเลยนะคะตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยรถสวยมากๆนะคะ ราคาอ่ารถปี สองพันสิบแปด เลยนะจ๊ะคันนี้รถปี สองพันสิบแปด เลยนะคะราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นที่ แปดพัน บาทแต่ว่าคุณลูกค้านะคะจะได้โปรโมชั่นของตี๋รถสวยนะคะ ผ่อน สามพัน บาทจนถึงสิ้นปีเลยนะคะเดี๋ยวมาดูภายในนะคะว่าตัวท็อปตัวนี้จะสวยขนาดไหนนะคะ ครบเลยนะคะออปชั่นจัดเต็มเลยนะคันนี้นะคะ มี push start นะคะแล้วก็เกียร์ออโต้สวยมากๆเลยนะคะแล้วก็ คอนโซลด้านหน้าเนี่ยเรียกได้ว่ากว้างขวางนะคะพวงมาลัยจะเป็นระบบ multifunction นะจ๊ะเป็นระบบ multifunction กว้างขวางมากๆนะคะรอบคันก็จะมีล้อแม็กให้นะคะแล้วก็ติดสเกิร์ตให้รอบคันมีสปอยเลอร์ให้ด้านหลังนะคะรถสวยสภาพดีขนาดนี้ไม่เป็นเจ้าของไม่ได้แล้วนะคะไม่เป็นเจ้าของไม่ได้แล้วนะคะ คุณลูกค้านะคะที่เข้ามาชมรถแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์ให้อีกด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้อีกด้วยนะจ๊ะของเราเนี่ยโปรโมชั่นนะคะอาทิตย์เว้นอาทิตย์เลยนะคะธนาคารนะคะสามารถเปลี่ยนเงื่อนไขได้ทุกเวลาเลยนะคุณลูกค้านะคะอยากได้รถไว้ใช้งานนะคะรีบเตรียมเอกสารเข้ามาเลยนะจ๊ะเพราะว่าของอีทเนี่ยไม่ต้องวางเงินจองนะแล้วก็ไม่เสียค่าจัดไฟแนนซ์ด้วยเดี๋ยวเราไปดูกระบะเลยนะคะวีโก้สี่ประตูใช่ไหมคะ นี่เลยนะคะรถของเราเนี่ยรถสวยสภาพดีทุกคันเลยนะคะรถสวยสภาพดีทุกคันนะคะและที่สำคัญเนี่ยไม่ย้อมแมวแน่นอนนะคะรถไม่ย้อมแมวนะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าตรวจสอบเจอเรายินดีรับซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ วีโก้สี่ประตู จอดอยู่ไหนอะ
โก้อันนี้ วีโก้หรือวีโก้นี่แหละ
อ่าคันนี้เลยนะคะเป็นสี่ประตูตัวยกสูงนะคะรถสวยสภาพดีขนาดนี้นะคะคุณลูกค้าต้องเข้ามาเป็นเจ้าของแล้วนะคะเพียงแค่คุณลูกค้านะคะเตรียมเอกสารเข้ามานะคะเข้ามาจองรถจัดไฟแนนซ์นะคะไม่มีค่าใช้จ่ายแน่นอนคันนี้รถสวยสภาพดีปี สองพันสิบสอง นะคะเครื่องยนต์สามนะคะเครื่องยนต์ สามพัน นะคะเครื่องยนต์ สามพัน เป็นตัวท็อปด้วยนะคะเป็น Prerunner นะคะราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน นะคะราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน นะผ่อนเริ่มต้นที่ เก้าพัน บาทคันนี้คุณลูกค้านะคะจะได้โปรโมชั่นผ่อน สามพัน จนถึงสิ้นปีเลยส่วนต่างที่เหลือเรา ส่วนต่างที่เหลือเราเราจ่ายให้นะจ๊ะเราจ่ายให้เนาะมาดูภายในกันเลยนะคะตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะจ๊ะตัว G นะอ่าเป็นเกียร์ออโต้นะคะรถสี่ประตูเกียร์ออโต้รถสวยมากๆเลยขอบคุณคุณลูกค้าที่ฝากเบอร์โทรศัพท์เข้ามานะคะขอบคุณคุณลูกค้านะคะที่ฝากเบอร์โทรศัพท์เข้ามานะจ๊ะ อยากชมรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะคะก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับอีได้เลยนะคะเดี๋ยวอีจะพาไปชมรถนะจ๊ะ คันนี้สวยมากๆเลยนะคะภายในก็เป็นเบาะหนังแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะภายในเป็นเบาะหนังแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ รถสวยมากๆเลยนะจ๊ะ รถสวยมากๆนะคะคุณลูกค้าอยากดูรุ่นไหนอ่าเดี๋ยวมาต่อที่รีโวคันนี้เลยนะคะ คุณลูกค้านะคะอยากชมรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะคะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับอีได้เลยคันนี้นะคะเป็น Revo ปี สองพันสิบแปด นะคะเป็น สี่ประตู Prerunner ตัว E นะคะตัวนี้เป็นตัว E รถสวยมากๆเลยนะจ๊ะ รถสวยมากๆเลยนะคะเหมือนได้ป้ายแดงไปขับเลยคันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะคันนี้พิเศษมากๆนะคะลูกค้าจะได้โปรโมชั่นส่วนลด สามหมื่น บาทไปเลยเออคันนี้นะคะได้โปรโมชั่นส่วนลด สามหมื่น บาทนะจ๊ะ ใครอยากได้โปรนี้นะคะ ฝากเบอร์รักษาสิทธิ์ได้เลยนะคะฝากเบอร์รักษาสิทธิ์ได้เลยนะคะฝากเบอร์โทรศัพท์นะคะไว้ได้เลยนะเดี๋ยวอีทนะคะจะติดต่อกลับไปทันทีหลังไลฟ์สดเสร็จนะคะคันนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้เช่นกันนะคะ multifunction พวงมาลัยเนาะแล้วก็มีหน้าจอ ดี วี ดี ให้รถสวยมากๆเลยเหมือนได้ป้ายแดงไปขับเลยนะคะคันนี้ลูกค้าได้ส่วนลด สามหมื่น บาทเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่ประสงค์อยากจะออกรถนะคะก็เตรียมเอกสารเข้ามาเลยนะคะเตรียมเอกสารเข้ามาได้เลยนะคะของเราจองรถจัดไฟแนนซ์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะ อยากดูรุ่นไหนยี่ห้ออะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะอยากดูรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรก็ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดู เอส ยู วี กันไหมพี่ ป่ะเดี๋ยวไปดู เอส ยู วี กันเลยนะคะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะเป็นรถเจ็ดที่นั่งเราก็มีนะคะหรือว่าจะเป็นรถตู้ เราก็มีเช่นกันนะคะ รถตู้ของเราก็จะเป็น Hyundai เอช วัน นั่นเองนะคะเป็น Hyundai เอช วัน นั่นเองนะจ๊ะ อ่าเดี๋ยวมาดูเจ็ดที่นั่งกันเลยนะคะเจ็ดที่นั่งของเราเยอะมากๆเลยนะคะรถเจ็ดที่นั่งของเราเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะมาเริ่มต้นที่ Fortuner คันนี้เลยนะคะ Fortuner คันนี้รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ Fortuner คันนี้นะมีล้อแม็กให้เลยนะคะมีล้อแม็กให้นะจ๊ะคันนี้ รถ Fortuner นะคะเครื่องยนต์ สามพัน ขับสี่นะคะเป็นตัวแชมป์ด้วยคันนี้รถปี สองพันสิบสอง นะคะราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสอง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะคันนี้ก็ คุณลูกค้าได้ส่วนลดไปเลยนะจ๊ะ สามหมื่น บาทเลยคันนี้รถสวยมากๆนะคะรถสวยมากๆเลยนะจ๊ะ ได้ไหม พี่มันปลดล็อกไง คันนี้นะคะรถสวยมากๆเลยนะจ๊ะรถสวยมากๆเลยนะคะ คันนี้นะจ๊ะเป็นมีสองเกียร์ตัวนี้ขับสี่นะคะขับสี่นะคะ แล้วก็ รถสวยนะคะเป็นเบาะหนังกว้างขวางมากๆนะคะแล้วก็แต่งมาแล้วด้วยตรงนี้แล้วก็มีค้ำหลังด้วยนะคะรถสวยมากๆเลยราคาไม่แรงเลยนะคะคันนี้ราคาไม่แรงเลยนะคะราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะคะรถปี สองพันสิบสอง นะคะสวัสดีค่ะติดต่อใครไว้หรือเปล่าคะ
เอ่อมาใส่ไฟตัดหมอก
สายไฟตัดหมอก อ๋อ บอก คันนี้นะคะรถสวยสภาพดีเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ คันนี้รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะจ๊ะรถสวยสภาพดีมากๆเลยเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ปาเจโร่คันข้างๆเลยนะจ๊ะปาเจโร่คันข้างๆนะคะคันนี้รถปี สองพันสิบหก นะคะโอ้โหรถสวยมากๆเลยนะคะปาเจโร่สปอร์ตนะจ๊ะปาเจโร่สปอร์ตคันนี้นะคะ รถสวยสภาพดีนะคะเครื่องยนต์ สองจุดสี่ จี ไอ วี จี นะจ๊ะคันนี้อ๋อ จี ที วี จี นะคะ ปี สองพันสิบหก นะคะราคาอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย บาทรถสวยมากๆเลยนะคะใครที่ชอบรถปาเจโร่นะคะออปชั่นแน่นๆนะคะ ต้องคันนี้แล้วนะคะต้องคันนี้เลยนะจ๊ะรถสวยมากๆเลยนะคะ ปาเจโร่สปอร์ตปี สองพันสิบหก นะคะ ป้ายแดงไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านแน่นอนนะคะป้ายแดงไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านแน่นอนนะคะ ของเราเนี่ยรถสวยสภาพดีนะคะ เหมือนได้ป้ายแดงไว้ขับเลยนะคะเหมือนได้ป้ายแดงเลยนะจ๊ะคันนี้ ใครสนใจนะคะฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ได้เลยนะคะ ฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ได้เลยนะคะ เพื่อรักษาสิทธิ์ของคุณนะคะเพราะว่าของเราเนี่ยจองรถจัดไฟแนนซ์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะคันนี้เป็นระบบ push start นะคะ คันนี้เป็นระบบ push start นะคะมี multifunction พวงมาลัยนะคะออปชั่นครบมากๆนะคะแล้วด้านหลังก็มีจอ ดี วี ดี ให้คุณหนูๆไว้ดูการ์ตูนเวลาเดินทางนะคะ รถสวยสภาพดีแบบนี้คุณลูกค้าไม่มีไม่ได้แล้วนะคะฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้เพื่อรักษาสิทธิ์ของท่านนะคะอยากได้รถไว้ใช้งานนะคะก็ เข้ามาจองรถนะคะจัดไฟแนนซ์กับเราได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแน่นอนนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายแน่นอนนะคะกี่นาทีแล้วคะ อยากของเรานะคะก็รถมีรับประกันทุกคันเลยนะคะว่าไม่ใช่รถย้อมแมวอย่างแน่นอนนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปดูรถอีโคคาร์อีกสักหนึ่งคันนะคะ รถอีโคคาร์นะคะคันนี้เป็นนิสสันมาร์ชปี สองพันสิบแปด นะคะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง อี นะคะ รถสวยมากๆเลยนะจ๊ะรถสวยมากๆเลยคุณลูกค้านะคะที่ยังชมอยู่นะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นะคะเพื่อรักษาสิทธิ์รักษาโปรโมชั่นไว้นะจ๊ะเพราะว่าของเราเนี่ยหมดเขตสัปดาห์นี้แล้วนะจ๊ะหมดเขตสัปดาห์นี้แล้วนะคะผ่อน สามพัน จนถึงสิ้นปีจองรถจัดไฟแนนซ์จัดจบที่หนึ่งบาทนะคะ จองรถจัดไฟแนนซ์จัดจบที่หนึ่งบาทนะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ คันนี้อยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะจ๊ะ ลูกค้าจะได้โปรโมชั่นผ่อน สามพัน บาทจนถึงสิ้นปีเลย ถ้าฝากเบอร์โทรศัพท์วันนี้นะคะลูกค้าก็จะได้โปรโมชั่นผ่อน สามพัน บาทจนถึงสิ้นปีเลยนะคะอยากดูรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับอีทได้เลยนะคะ อยากดูรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับอีทได้เลยนะจ๊ะ ของเรานะคะอยู่ที่รังสิตคลองสองธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะคะคุณลูกค้าท่านใดนะคะอยากเข้ามาชมรถนะคะแบบตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะก็ฝากเบอร์โทรศัพท์เข้ามานะคะเดี๋ยวอีจะ แชร์ location เข้าไปให้นะจ๊ะแล้วก็ใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะไม่สะดวกเดินทางเนี่ยก็เราก็ ดันทุกคนทุกเคสเลยนะคะเพียงแค่ขอให้ลูกค้านะคะฝากเบอร์โทรศัพท์เข้ามาให้ข้อมูลกับเราเพิ่มเติมนั่นเองนะคะอยากดูรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะคะเดี๋ยวอีจะพาไปชมเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูมิตซูไททันคันนี้นะคะมิตซูไททันคันนี้เนาะ อีทอยากจะ โปรโมทจริงๆนะคะว่าตี๋รถสวยของเราเนี่ยรถสวยทุกคันนะคะแล้วก็รถมีรับประกันทุกคันเลยนะคะไม่ใช่รถย้อมแมวอย่างแน่นอนนะคะมิตซูไททันคันนี้นะคะรถสวยสภาพดีนะคะอยากให้คุณลูกค้านะคะได้เข้ามาชมรถเนาะ จริงๆนะคะที่สาขารังสิตคลองสองนะคะมีรถให้ชมมากกว่าสองร้อยคันเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบแปด เนาะเป็นตัวแคปนะคะไททันแคปนะจ๊ะปี สองพันสิบแปด นะคะผ่อนเริ่ม ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นที่ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะ แต่ว่าตอนนี้คุณลูกค้าก็จะได้โปรโมชั่นนะคะผ่อน สามพัน จนถึงสิ้นปีเลยนะคะ คันนี้เหมือนได้ป้ายแดงเลยเนาะเพราะว่าไมล์วิ่งน้อยมากๆแล้วก็ ภายในเนี่ยรถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะเหมือนไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเลยนะคะคุณลูกค้าได้รถปี สองพันสิบแปด แล้วก็ผ่อนเบาๆเพียง สามพัน บาทจนถึงสิ้นปีเลยนะคะฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นะคะฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นะคะใครอยากได้รถไว้ใช้งานช่วงโควิดอย่างนี้นะคะ ของเราเนี่ยดันทุกคนทุกเคสนะคะดันทุกคนทุกเคสเลยนะจ๊ะไม่ต้องเป็นกังวลในเรื่องใดเลยนะคะ รถที่นี่นะคะสวยสภาพดีทุกคันนะคะสวยสภาพดีทุกคันเนาะแล้วก็เราเนี่ยบริการเต็มที่เลยนะคะอยากให้คุณลูกค้าได้สิ่งที่ดีที่สุดไปนะจ๊ะแล้วก็ อยากดูรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะคะเดี๋ยวอีจะพาไปชมเลยนะคะ เหลือเวลาอีกประมาณห้านาทีนะคะเราก็จะจากกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปชมรถอีโคคาร์คันเล็กๆดีกว่าเนาะไปชมรถอีโคคาร์คันเล็กๆดีกว่านะคะ อ่าจะเป็น Suzuki Ciaz คันนี้นะคะ Ciaz คันนี้นะคะ รถสวยมากๆเลยนะคะรถปี สองพันสิบแปด เนาะ ราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะคะราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นแปดพัน บาทผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันหนึ่งร้อย บาทคุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะคะรถปี สิบแปด นะคะผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้น เองนะจ๊ะแล้วตอนนี้เราก็จะได้โปรโมชั่นผ่อน สามพัน บาทจนถึงสิ้นปีนะคะ ผ่อน สามพัน บาทจนถึงสิ้นปีเลยนะคะคันนี้รถสวยนะคะ ติดสเกิร์ตให้รอบคันมีล้อแม็กไฮนะคะแล้วก็ รถด้านในเนี่ยรถสวยมากๆนะคะเซียสคันนี้นะคะ เรียกได้ว่าขายดีติดอันดับหนึ่งนะคะของตี๋รถสวยเลยนะคะ คันนี้นะคะขายดีอันดับหนึ่งของตี๋รถสวยเลยนะคะเข้ามาเท่าไหร่ก็หายไปเท่านั้นนะคะ ไม่ได้โดนขโมยนะคะลูกค้ามาซื้อเนาะ คันนี้นะคะรถสวยสภาพดีมากๆเลยนะจ๊ะภายในเนี่ยกว้างขวางคอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็เรียกได้ว่ากว้างมากๆเลยนะคะวางพระเครื่องได้เต็มที่นะคะของเราเนี่ยรถมือสองก็จริงนะคะแต่ว่าไม่เคยชนหนักมานะคะไม่มีของแถมแน่นอนนะคะของเรามีแต่ส่วนลดนะจ๊ะของเราไม่มีของแถมนะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะการันตีว่ารถทุกคันไม่มีผีแน่นอนนะคะของเราเนี่ยรถสวยสภาพดีนะคะคุณลูกค้าเอ่อคนก่อนนะคะเขาก็ใช้งานแบบถนอมมากๆเลยนะคะแล้วก็ขายให้เราในราคาที่สมเหตุสมผลนะคะแล้วก็เราก็มาปล่อยให้ลูกค้าแบบราคาดีๆเลยนะคะผ่อนไม่แพงเลยนะจ๊ะอ่าเดี๋ยวดูกระบะซิ่งอีกสักหนึ่งคันนะคะ ดูกระบะซิ่งอีกสักหนึ่งคันเลยนะจ๊ะ คันนี้เป็น Isuzu D-Max นะคะ Isuzu D-Max เครื่องยนต์ สองจุดห้า เอส นะคะใครที่ชื่นชอบในความรถซิ่งนะคะคันนี้ก็บึ้นๆเลยนะคะ คันนี้นะคะรถสวยมากๆเลยนะคะส่งตรงจากจันทบุรีเลยนะคะคันนี้ ปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะคะราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ เก้าพัน บาทแต่คุณลูกค้านะคะจะได้ โปรโมชั่นผ่อน สามพัน นะคะจนถึงสิ้นปีเลยคันนี้นะคะเข้าโปรนะจ๊ะของเราเนี่ยโปรโมชั่นเนี่ยเราเอ่อให้ทุกคันทุกเคสเลยนะคะ ไม่มีลูกเมียน้อยไม่มีลูกเมียหลวงแน่นอนนะคะเอ่อเราให้ทุกคันเลยจริงๆนะจ๊ะคันนี้ล้อแม็กสวยมากๆนะคะเดี๋ยวมาดูภายในกันเลยนะจ๊ะเดี๋ยวมาดูภายในกันเลย คันนี้นะคะโอ้โหรถภายในสวยมากๆนะคะคุณลูกค้าเป็นเบาะหนังด้วยนะคะแล้วก็ ความเรียบง่ายของ Isuzu นะคะเขาก็ตามนี้เลยสวยมากๆนะคะเป็นเอกลักษณ์ของ Isuzu เลยนะจ๊ะ ใครอยากได้รถไว้ใช้งานนะคะก็เข้ามาชมรถที่ตี๋รถสวยเลยนะคะ ย้ำอีกสักหนึ่งครั้งนะคะโปรโมชั่นผ่อนรถ สามพัน บาทหมดในอาทิตย์นี้แล้วนะจ๊ะหมดภายในอาทิตย์นี้แล้วนะคะอยากให้คุณลูกค้านะคะเข้ามาชมรถแล้วก็ ทำการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะเพราะว่าของเราเนี่ยจองรถจัดไฟแนนซ์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนั่นเองนะคะ แล้วก็รับประกันทุกคันเลยนะคะว่าไม่ใช่รถชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะไม่แท้แน่นอนนะคะอยากให้คุณลูกค้าเข้ามาชมกับตาเลยนะคะว่ารถของเราเนี่ยสวยขนาดไหนนะอยากดูรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรคอมเมนต์เข้าไว้ได้เลยเดี๋ยวอีส่งลิงก์ไปให้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ วันเสาร์วันเสาร์ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะเวลาเดิมเลยนะคะวันเสาร์ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะเดี๋ยวยังไงอีจะมาไลฟ์สดให้ดูอีกทีนึงนะคะว่าโปรโมชั่นของเราเนี่ยวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะเผื่อลูกค้าถูกใจนะคะเข้ามาวันเสาร์เนาะมาจับมาจองกันสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ